ถ้าพูดถึงเชียงใหม่อะนอกจากจะนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายแล้ว และยังเป็นจังหวัดที่ผู้คนอยากย้ายมาอยู่เยอะที่สุดอีกด้วยค่ะ และบ้านหลังนี้ทำเลใกล้เมืองให้มาหลังใหญ่แต่ราคาโคตรคุ้มเลย แบบ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำมีห้องนอนล่าง ด้านนี้ทางขึ้นดาดฟ้าค่ะ ส่วนหน้าบ้านมีห้องเก็บของให้อีก ดูสนามหญ้าหน้าบ้านซะก่อน สร้างสระว่ายน้ำยังได้เลย ทางเข้าหน้าบ้านมีตู้เก็บรองเท้าให้ด้วยค่ะ และโซนแรกของบ้านเป็นห้อง living room น่าอยู่มากเลยทุกคน ทั้งเฟอร์นิเจอร์ built-in เซตโซฟาโต๊ะกลางต่างๆ คือได้ตามในคลิปเลย ถัดมาด้านนี้เป็นโซนรับประทานอาหาร มีประตูที่เชื่อมโยงกับส่วนด้านนอก เซตโต๊ะสวยๆ แบบนี้เขาก็ให้หมดเลยค่ะ และโซนนี้ที่เป็นห้องโถงกลางบ้านค่ะ ที่นี่เขาใส่ไอเดียเปลี่ยนพื้นที่โล่งให้เป็นห้องครัวสไตล์ฝรั่ง ไว้เตรียมอาหารไว้ทำขนมก็ได้ จะนั่งชิลนั่งทำงาน มีที่เก็บของเยอะแยะเลยค่ะ ส่วนด้านนี้เป็นห้องครัวไทยค่ะ ที่นี่เขาให้ครัวมาแบบ built-in สวยๆ เต็มพื้นที่แบบนี้เลย ฟังก์ชันครบพร้อมใช้กันเลยทีเดียว พื้นที่หลังบ้านต่อเติมโซนซักล้างอย่างได้เลยค่ะ และที่นี่เขาเป็นโครงการแรกในเชียงใหม่เลยที่มีห้องนอนล่างสำหรับผู้สูงวัย แล้วยังให้เฟอร์นิเจอร์มาครบๆ พร้อมอยู่กันเลยทีเดียว ด้านนี้ไว้เป็นโต๊ะทำงานวางของใช้ มีจุดเชื่อมต่อปลั๊กไฟ จุดเชื่อมต่อสายเคเบิลให้ด้วยค่ะ และห้องนอนล่างก็จะอยู่ติดกับห้องน้ำแบบนี้เลย กว้างขวางสะดวกสบายฟังก์ชันครบ ให้มาพร้อมสุขภัณฑ์มาตรฐานอีกด้วยค่ะ และเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิป รวมทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่นี่เขาให้พร้อมอยู่แบบนี้หมดเลยค่ะ ชั้นบนยังมีอีก 3 ห้องนอนด้วยกันค่ะ และห้องนี้เป็นห้องเล็ก แต่เฟอร์นิเจอร์ให้มาเพียบตามที่เห็นแบบนี้เลย ส่วนห้องนี้เป็นห้องนอนขนาดกลางค่ะทุกคน น่าอยู่มากๆ กว้างขวางแบบนี้เลย ให้เฟอร์นิเจอร์มาครบทุกอย่างแล้ว หิ้วกระเป๋าเสื้อผ้าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ห้องนี้ยังอยู่ติดกับดาดฟ้า สามารถต่อเติมในอนาคตได้นะคะ บนชั้น 2เขามีห้องน้ำที่ใช้ด้านนอกสะดวกสบายแบบนี้เลยค่ะ ส่วนห้องนี้ที่เป็น Master Bedroom ค่ะ น่าอยู่มาก เข้าอยู่ได้ตามคลิปแบบนี้เลย ให้มาพร้อมเตียงขนาดใหญ่ 6 ฟุต และชุดเครื่องนอนสวยๆ ด้านนี้ยังมี Walk-in Closet ที่ไว้เก็บกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้า ของใช้จุกจิก มีที่เก็บของเหลือๆเลยค่ะ ห้องนี้เขามีห้องน้ำในตัวให้ด้วยค่ะ ฟังก์ชันครบสะดวกสบายสุดๆ เพื่อนๆ คนไหนที่ถูกใจบ้านหลังนี้ต้องรีบๆเลยนะ เหลือเพียงแค่หลังเดียวเท่านั้นค่ะ แล้วสำหรับเดือนนี้เขามีโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็ม คุ้มค่าอย่างแน่นอน รีบติดต่อเบอร์ด้านบนได้เลยค่ะ